I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผมเมื่อนาย KLPPKS นะ วันนี้ผมมาอยู่กับพาร์ตี้
ตอนนี้ก็อยู่มิสเตอร์อมรินทร์นะกำทน
ครับผม วันนี้ผม โมโมทารอสนะฮะ
โอ้โหนี่คืออะไรเนี่ยสูงจังเลยเฮ้ยมีเห็ดแดงอยู่ข้างล่างด้วย กูจะเป็นมาริโอโอ้ เชี่ย
อ่ะเดินทางไปต่อ
ทำไมดอกไม้นี้เยอะจังเลย นายฆ่าแก่ไหมเผื่อไปนอนที่นู่นเลย
ฆ่าทำไมวะฆ่ามันได้น้อยไม่ใช่เหรอมันเป็นวิธีที่
อ่ะก็
เอ้าก็ไม่มีที่ตัดอ่ะ
ผิดไหม
ก็เราไม่ได้พกที่ตัดมา
แล้วนายมี pickaxe นายก็ขุดเหล็กดิ
เราไม่มีโคอ่ะ
โคคาโคล่าเหรอครับ
โอ้
ก็เผาก็ไปหา
เออตัดต้นไม้ดิ
คือกลัวกลับแล้วค่ะตายกันหมดอ่ะ กลับแล้วตาย
อืม ของ หมดที่มี เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเก็บเห็ดแป๊บเดียวหลงทางว่ะ
ไม่คือ
ชิบหายแล้ว
อย่าง
TP ให้
คืออย่างน้อยถ้ากูตายก็ยังมีการล็อกเหลือส่วนอมรินทร์อย่าไปพึ่งอะไรมันเฮ้ยนั่นมันหิมะ
เฮ้ยหิมะ
เจอแล้ว
เย้เจอแล้วพี่โมโอ้โหสุดยอดนี่มันต้นไม้หิมะแล้วไหนหิมะอยู่บนภูเขา
บนภูเขา
ถามว่าหิมะเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรเราจะพี่เอา
เขาไหนวะ มันพูดถึงอะไรกัน
sapling อันนี้ไปด้วยผมกะว่าจะไปทำไอ้นี่
แกะนี่ก็เบียดกัน
แกะทำแกะ นี่ไงโค
แกะ
โอ้ทั้งแกะเลยพระเจ้า
ทำ เอาหิมะให้ครับเป็นก้อนได้สักสองก้อนก่อนแล้วก็เราค่อยไปสร้าง snow golem แล้วเราก็ไปปั๊มเอา
Snowman หรือเปล่าพี่
snow golem นั่นแหละ
เอาแล้วพี่น้อง
snow golem เป็นไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว
ก็ snowman นั่นแหละมัน
พี่อมรินเขา เคยบอกว่า
เรียกสองอย่าง
มันไม่มี damage หรอใช่หรอ
ใช่มันไม่มี damage
สวย อยากให้มันยิงปกป้องบ้านบ้าง นี่มันกลางคืนแล้ว
สิ่งที่มันทำได้
พี่โมมานี่เร็ว
นี่ไหนอะ
นี่
ก็ยืนอยู่บนต้นไม้ไง
โคตรงนี้ยังไม่ต้องขุดแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ sapling เลย
เดี๋ยวผมไปขุดหิมะก่อน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
แล้วผมอ่ะ
ไม่ต้องช่วยอะไร
ก็มาด้วยกันสิ <laughs>
เฮ้ยรอด้วยมันมืดอ่ะอย่าเพิ่งตัดไม้ดีกว่า
โอเคเดี๋ยวผมทำทางขึ้นไปเร็ว
ไม่รู้นึกยังไง อ่า
มาเลยมาเลยมาเลย
ให้เราได้อะไรสักอย่างอ่านว่าอะไรสักอย่างไม่รู้
มาขุดก่อน ขุด
อ๋อมีดอกไม้เนี่ยเก็บไว้ปลูก
อุ้ยหลบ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 
เฮ้ยทำไมเรามี
โอ้ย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 เหี้ยดิ โอ้ยเหี้ยล่วง
เอ้ยชิบหายแล้วพวกนายอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนภูเขาครับ
ภูเขาที่มีหิมะใช่ไหมที่มีแกะดำๆไหมหรือคนละลูกกัน
คนละโลกกันเดินที่ข้างล่างมันเป็นหินเยอะ
แล้วข้างบนมันเป็นอะไร
โอเคผมน่าจะครับ
เอ้ยนี่แหละที่มีแกะสีดำเนี่ยแกะดำ
เนี่ยผมครับได้ประมาณ5 อันแล้วฮะ ขอขุด
ก็อีก
เฮ้ยขึ้นทางไหนไม่
ไปอีกอันหนึ่ง
ก้อน
ทำบันไดไปวะ
6 อันแล้วเอ้ย7 อันแล้ว เฮ้ยแปะไฟแปะไฟ
อันให้ได้8งั้นให้ได้8
ขึ้นยังไงอ่ะเฮ้ยขึ้นทางไหนต่อ
ให้มันได้ เป็นเลขคู่อ่ะอย่าให้ได้เป็นเลขคี่
ทำไมอ่ะ
มันจะได้ทำพอดีไง
เออกระล็อก กระล็อกกระล็อก สงสัยว่า snow golem มันมี damage ไหมใช่ไหมเนี่ย ดูเลือดตัวเอง
ปลาไม่มี
อ่ะ
damage เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมัน น้ำปลาไม่เข้าอ้าว เฮ้ยช่างแม่งครับ
ถึกเหรอ
ปกติ
ทำมา10 อันอ่ะ11เอากำ
โอ๊ยมือลั่น ยุงกัด
ทำไมพี่เอามาลินปลาเข้าอ่ะ12 อันแล้วปะ
ปลาอะไร
ปะกลับ
กลับทันไหมเนี่ย
เอ้ย
เอ้ย
อ่ะ
จะ
ต้องแปะไฟไหม
กลับหรือว่าหาที่กลับด่าน
กับด่าน
เอ้ยเดี๋ยว
คีเปอร์
กบด่านโอ้ ผมจะว่าว
เจอ creeper ว่ะแป๊บหนึ่งขอบูก่อน
เอาไง มา ไหน creeper
อะไรใครบึ้มอะไร
ผมบึ้มเอง อยู่ไหนกันเนี่ยหาไม่เจอ
เออขาแทบหัก
พี่โมหายว่ะเอ้าอยู่นี่
เนี่ย
ปะเราวิ่งกลับเหอะ
ปะ
ไอ้เชี่ยจริงดิ
หรือจะอยู่ที่นี่ก่อนเอ้ยขุดโคนก่อนมาเดี๋ยวขอแปะไฟก่อน
ไม่ลงเหมืองเลยนะข้างล่างนี่ลาวาสวยนะเอ๊ะกูรู้ได้ไงวะ
เอ้ยเดี๋ยวขุดโคให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมตีเอง
ทำไมตอนนายต้องประจานความเกรียนอ่ะ
ไม่ประจานเราเดาเอา เฮ้ยนายเนี่ยอะไรมากมายเนี่ย
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
เดาไม่ได้นะ
ไม่ได้อ่ะยิง
น่ะ
ยิงเกี่ยวอะไรวะ
ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยอีพีตกเต็มเลยเก็บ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 
ยิง
หายแล้ว กูจะตายแล้วขออะไรก็ได้ชิ้นหนึ่งหิว
มาเอาไปเอาไป
เรามีแครอทเรามีแครอท
โย
อ้าว
ใครก็ได้โยนมาเถอะ
โยนไปแล้ว
ดูดสิเฮ้ยกูจะตายแล้วไหนวะ โอ้รอดแล้วรอดแล้วชิวแล้วทีเนี้ย
ไม่ใช่ว่ากำลังขุดอยู่ตูมตาย
เฮ้ยพวกนายแม่งชอบทุบอาหารด้วย
ฝากดูผมให้ด้วยนะฮะผมขุด ไอรอนอยู่
ถ้วยนี่ครับไงนะ
ครับเลยนะ
กล้วยอะ
ถ้วยไหนอ่ะตักน้ำเหรอ
บานาน่า กล้วยตักน้ำ
พี่พูดว่าอะไร
ขอโทษได้แล้วมันอ่านว่าอะไรสักอย่างเลย
อะอะไรสักอย่างคงจะรู้ มาช่วยกันขุดดีกว่า
นี่กูคราฟได้แล้วสุดยอดพระเจ้า เห็ดหมดเลยว่ะพวกนายพกเห็ดมาปะ
พกมาครับ
เออเก็บไว้นั่นแหละ
13กับ 16เดี๋ยวไปเพาะที่บ้าน
เอ้ย
นี่ด้วย
เราจะทำฟาร์มเพาะเห็ดเหรอ
เอาไงจะอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่ก่อนหรือว่าจะกลับเลย
ผมกลับแล้วกลัวเสี่ยงตายว่ะ
เสี่ยงตายอะไรมีกาล็อกแม่งไม่ตายหรอกกาล็อกแม่งล็อกเลย
งั้นเราก็ซ่อนตัว
ล็อกเกี่ยวหาเลยวะ
ไม่รู้ว่ากาไม่อินดี้
อ่ะทุกคนมาซ่อนตัว
ซ่อนตัวแล้วทำอะไรอะพี่
ก็ยืนคุยกันเล่า
ขุด
ก็รอจนเช้าอ่ะ
เรื่องผีกันไงจุดไฟเลย
รอจนเช้านี่นานนะเนี่ยหาขุดหินไปในตัวแล้วกัน
ขุดเป็นบ้านชั่วคราว
ขุดดิ
ขุดเป็นบ้านชั่วคราว เดี๋ยวผมต่อไว้สูงๆแล้วจะได้ เห็นเวลาเรากลับมา
ต่อไว้สูงๆด้วย
เฮ้ยอุดคืนให้หน่อย
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดประตูไว้
ไม่ไม่ ไม่ต้องต่อไว้สูงๆก็ได้เราแค่เดินมาตรงทิศเหนือเหมือนเดิม
ไกล
ก็ได้แล้ว
ไปครับ ขุดหินในตัว
ต้องทำห้องเป็นสี่เหลี่ยมก่อนเหรอ
ไม่เราอยากทำ
นายชอบสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ
ก็ไมน์คราฟมีวงกลมอ่ะ
มี
อะไรสลามบอลนะ
มันก็ไม่ถือว่ากลมนะมันคือการเอาบล็อกสี่เหลี่ยมมารวมกัน
แม่งลุมฆ่าเลยมัน
ฮะ มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันกลมมากเลยพี่
อะไรอะ มุกป่ะ
ยังไม่ได้คิดอ่ะ เดี๋ยวคิดแล้วจะบอกนะ
ไม่คิดแล้ว ทำไมโนคลิปออกไม่ได้
พี่ก็ขุดออกไปสิวะ เออเนี่ยทะลุกับข้างนอกเอ้ยเจ๋งเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องพี่อย่าออกไปข้างนอกเดี๋ยวผมอุดอ่ะเข้ามาดิเข้ามา
ไม่เห็นมีตัวอะไรข้างนอกเลยเฮ้ยอย่าตีเดี๋ยวกูจะตายก่อน
โอเคให้มัน
เฮ้ยมันมีถ่านอยู่ตรงมุมนั้นด้วยนะใครก็ได้ไปเก็บดิ
นี่ผมขุดไว้แบบนี้ให้มันเห็น
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายข้างหลังอ่ะหันกลับมาดิเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเรามีดินปืนด้วยพวกนาย
ให้มันเห็นซอมบี้ เนี่ยตรงนี้ดีเลยให้มันเห็นหน้าน่ะซอมบี้มาแล้ว โอ้ดีเพื่อน
สวัสดี
เนี่ยตีเราไม่ได้หรอกโอ้กากกาก
ก็นายไม่แหลกคนเดียวนายโหดนายเปิด
นั่น creeper นี่หว่าแป๊บนึงนะขอไปบู๊หน่อย
ไหน โอ้เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลโอ้ได้เวลเวลกินไม่ได้เพราะสุดท้ายถูกการล็อกฆ่าตาย
บอดดี้เพื่อน สเกลนี่หว่า ยิง
ไม้สองชนิดนี้ไม่เหมือนกันเลย
โอ้ย
ฮะไม้ไหน
โซนอีกแล้วโซนอีกแล้วบวก7เลยไหม นะบวก 7เลยไหม
ไม่เอากลัวดาวเดวิดซิวาแตก
เนี่ยคนละเกมแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ย
เกมอะไรวะ
ฟีฟ่า ช่วงนี้ติดฟีฟ่า
เล่นแม่งทั้งวันทั้งคืนเฮ้ยธนูปักที่ ไหนวะ
ที่พุงวะที่ปาก่
ที
ที่คาง
ปาก ที่คาง
โดนยิงเฉยเลย
เดี๋ยวดูอย่างนี้หายไปเลยธนูหมอบ
เอ้ยเงยหน้าคุยหน่อยอะ
ฟองมา เฮ้ย เด็กเก็บกดไง
เขานายติดขนนกด้วย
ตลกดีวะ
เขย่าหัวเขย่าหัวเขย่าหัว
เออดีนะ
ไอ้เหี้ยแม่งหา
เอ๊ะ เมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย
ไปดูข้างล่างดีกว่าตรงนี้สวยตรงนี้สวย
เราเริ่มผีกันเราเริ่มผีกัน
เอาให้ดู วิวทิวทัศน์
คือแบบเมื่อครั้งล่าสุดครับผมเจอคลิปหนึ่งใน YouTube ครับเป็นคลิปที่แบบคนรู้จักผมเขาเป็นคนที่แบบ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเขาจะเป็นคนที่แบบว่า แล้วมึงจะปักไฟอะไร
ฮะอะไรนะ
<laughs> แบบว่าเขาเสียงสาวมากเลยครับ
อ๋อ
<laughs> เขียวเชียอะไรเลย
นั่นแหละ อ๋อคลิปนั้นผมก็รู้ผมได้ดูเหมือนกันผมได้ดูเหมือนกันแบบ เฮียแบบแม่งฟังแล้วแบบยังไงอะ
แปะไฟ
อธิบายเป็นคำพูดยังไง โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
เดียดแมน
ไม่มีคนพิมพ์ภาษาส้นตีนมา เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ย
ไอ้ตัวเฮียอะไรเนี่ย
อ่ะ
ทำไมมันมีกันหมดเลยวะเฮ้ย
ผมมีอยู่ 5-6 อันนะ
โว้ยว้าว
เอามาจากไหนวะ
ตอนเดินทางอะผมเจอพวกเราเจอ
ระหว่างทางเดินมา
ทำไมกูไม่เคยเจออะไรที่พวกมึงเจอมั้งเลยวะเนี่ยอะ
กินเนื้อซอมบี้เหรอโอ้ยปวดท้อง
ก็มึงมัวแต่ปลูกตะบองเพชรอ่ะ
เอ้ยแต่มันได้เยอะแล้วนะ
แล้วเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรครับ
ตะบองเพชรทำอะไรแทบไม่ได้นอกจากย้อม
ไม่รู้เผื่อมอนเกิดมามันจะได้โดนกระบองเพชรตุบตับตุบตับ
ตุบตับตุบตับตุบตับแล้วของก็หายไป
มันคงจะโง่ไปเดินโดน
เปล่าปลูกไว้ทุกหย่อมหญ้าเลยมันต้องเกิดมาตรงนั้นน่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องจะเล่า ใครเล่าใครเล่าใครเล่า
ดีครับ
ไม่น่าเชื่อเลยกำโทษเอ้ยคีบว่ะ
เล่าเลย ไหน
คลิปอะไรคลิปป่า
คีป่าไหนดูหน่อย
ป่า
ลงไปสิ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรเห่าวะเฮ้ยเสียงอะไร
Enderman Enderman
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
Enderman
เฮ้ยใครทำอะไรเฮ้ยกูปิดเตาเนี่ยไม่เอากลัว
Enderman Enderman เช้าแล้วเช้าแล้ว
เสียงเองเหรอ ไม่น่าใช่เสียงหมู
โอ้โห
กูจะออกยังไงให้ใครเอาหินมาอุดหัวไว้เนี่ย
ไปกลับบ้าน
เขาบอกให้มองหน้าใช่ไหม
ใช่เขาบอกให้มองหน้ากันไว้
ทำไมเกมตัวใบ
ไอ้มันอ้าปากอยู่แสดงว่ามันจะทำร้ายเราเนี่ย
ไม่มันขออาหาร อ่ะกลับบ้านกลับบ้านทางนี้
ป่ะ เฟส
ไปดูมันเอ้ยแน่ใจเหรอ
เนี่ย
กลับไปอย่างเงี้ยโอ้ creeper อยู่ข้างหลัง
เขาชอบรับ damage เองคนเดียว เฮ้ยเฮียเฮียเฮียตัวอะไรอ่ะตัวอะไร
เฮ้ย creeper อยู่ข้างหน้า
Creeper Creeper four man what's up guy
เฮ้ย เฮ้ยมันมีตัวอะไรตามมาไม่รู้
<laughs> ซอมบี้น้อย
ซอมบี้น้อยเนี่ยตกตายเสียเหล็กไป80 ก้อนในหน้าเศร้าเลยนอนร้องไห้ เฮ้ยเจอแกะด้วยว่ะ
แถวนี้วิวสวยอะอยากสร้างบ้านนะพี่ถ้าขึ้นภูเขานี้ไปวิวสวยอะ
แล้วบ้านเก่าแล้วลูก
ก็กลับบ้านเก่าสิ
ทิ้งไว้เลยแล้วก็ทำทางรถไฟทำทำไมก็ไม่รู้
เออทำทางรถไฟ
โอ้โหวางบล็อกมันเลยอ่ะ
รถไฟแบบไม่มีรางไงแบบพี่แท็ก ฮึบฮึบ
เผลอนึกว่าเป็นแอนเทอร์เน็ตทุกทีเลย
จริงรถไฟมีราง
วิ่งแล้ว stamina หมด วิ่งแล้วenergy หมด
เยอะเยอะเด้อ
ก็อัพไอ้นั่นให้เต็มดิอะไรวะกูลืมกูได้เล่น
Survival ไม่ใช่ดิอะไรนะ
ทางไหนแล้วว่าลืม
อะไร
เอ้ยนี่ลาวา
ดูแลนเหรอ
น่าเอากลับไปเผาว่ะ
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
เห็ดมีเยอะแล้ว
อ่ะนี่ไงจำดอกไม้นะ
เอ้ยแถวนี้มีเห็ดสีแดงปะ
ผมมี
ไม่ได้ถามกูถามมาแถวนี้กูไม่ได้ถามเมืองมึงเป็นใคร
ผมเป็นพ่อพี่
แต่พักเก็บเห็ดอีกต้นสองต้นเนี่ยกูหลงเลยเนี่ย
น่าจะหลงแล้วนะ
ไป ทิ้งทิ้ง
เร็วเร็ว
เหี้ยชิบหายแล้วกูขุดดินเลยอย่างนั้นน่ะ
รีบไปเร็ว
<laughs>
อันนี้คืออะไรวะ
พี่ออกแนวเดินวนๆไว้เนี่ยพี่
อ่ะ เราเดินตามทางที่เราเดินมา
น่ะเป็นไงล่ะ
ไม่ใช่
เป็นไงล่ะ
แล้วเราก็จำไม่ได้หลังจากตรงนี้
พูดไปงั้นแหละ
เห็ดน้อยเอ้ยแกะน้อยเห็ดน้อย
จำได้ว่าวิ่งข้ามน้ำมา
เฮ้ย
ตรงนี้แหละ
ได้ยินเสียง
เราจะเดินไปทางทิศใต้เรื่อยๆมันน่าจะเจอ ซึ่
ชิบหายแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย
งทิศทางมันเริ่มแปลกไปเรื่อยๆไปทางนู้นเถอะนะนั่นไงป่านู้นจำได้ที่ตัดไม้หรือที่ต้นไม้
เออใช่
เฮ้ยมันมีดอกเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วไปทางไหนกันวะ
เดี๋ยวทีพีมาแล้วกัน
<laughs> รอแถวนั้นแหละเอาตัวรอดให้ได้
เดี๋ยวให้อยู่ที่นั่นสักคืนหนึ่ง
เหี้ยแค่ เฮ้ยแม่งว่าไม่รอดว่ะ เอ้ยมันขนมปัง5 ชิ้นเองเมื่อกี้
เดี๋ยวให้อยู่กับแกะคืนหนึ่ง
เออมาทีพีเหอะเสียดาย
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เสียดาย
เสียดายอะไรเสียดายเวลาอะไรครับ
เสียดาย เออเสียดายเสียดายว่าเมื่อไหร่พี่จะตายขี้เกียจรอ
เสียดายของในตัว
โหมึงฆ่ากูเลยดีไหม
เออดีเหมือนกันมาเลย
เหี้ยกูล้อเล่น
เดี๋ยวนะทางไหนวะ
โอ๊ะ
เริ่มงงโอ้ยเคียตกใครตก
บองเพชรตีหน้า
ตกรัวๆ
เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่า
เฮ้ยเราได้เก็บกระบองเพชรแป๊บนึงจะไปปลูกแถวบ้าน
ผมจำได้นะพี่มีจุดหนึ่งอะที่ผมจำได้
อ่า
คือไอ้บล็อกทรายที่มันตกลงไป
บอกบอกบอกเป็นมา
ไอ้พวกนายเดินไปทางไหนวะ
บล็อกทรายที่ตกมาที่ผมวางไฟไว้
ทางหญ้าหรือทางทราย
ไหน
มาเจอแล้ว
เอ้ย เอ้ยเราไปทางสูงมาดีกว่า
ปะเราเป็นหมูสซิน
หมูสสินเราไม่ใช่หมู
เออทำไมหมูถึงขึ้นต้นไม้ได้วะแปลกเลย
<laughs> โอ้ยมันกว้างกว่าที่พวกเราคิดนะเนี่ย
แมปเหรอ
ใช่ใช่ทางนี้เปล่าวะ
เปล่าต้นไม้
ไม่เป็นไรเราเอ้ยเดี๋ยว
น่ะโมะแม่งมั่วแล้วเดี๋ยวโมะก็พาหลงอีกโมะเอ้ยตายแล้ว
แล้วพี่อมรินทร์หายไปไหนทีพีเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรแบบไม้ค้ำ
อย่าเพิ่ง
ไม่ทันละ
ก็วนๆอยู่นี้แหละ
อาจจะเอ้ยทำไมนายอยู่ข้างบนเนี่ย
ก็พวกเรากำลังเป็นหมูสซินไง
ไปทางไหนมองไม่เห็นเลย เหี้ยตกปะวะบอกเนี่ย เฮ้ยทำไมต้นไม้มันเยอะจังวะ
เฮ้ยนี่ไงใช่ไหมไม่ใช่แล้วว่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็น่าจะ
พวกนายมั่วว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีพิกัดอยู่
เฮ้ย ฟักทอง
อ้าวมีพิกัดก็ไม่บอกหรอก
เออแม่งบอกให้โมะพามั่วอีก
เออ ลืมไป x -5.9 y 73 z 142
โอ้โหย้อนเนี่ย
ไม่ทันว่ะ
พี่โมไปไหนแล้ววะหาไหม
ไม่ทัน
พี่เดินกลับมาดิพี่
ไอ้เหี้ยกูหลงแล้วอ่ะ
อ่ะ พิมพ์พิกัดโลด พิมพ์พิกัด
เออแป๊บนึงนะ
มาแข่งกัน ถ้าขึ้นที่สูงแม่ง
โอ้ 5.9 อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในถ้ำ นี่ที่ไหนวะเนี่ย ลบนี่ดูตรงไหนวะ หายแล้วไง
อ้าวเฮ้ยกดผิด TP หาตัวเอง เราต้อง TP หาพี่โม
ไอ้เหี้ยแล้วกูล่ะ
ปล่อยไว้
Let it go
เอาแล้วไงเอาแล้วพี่น้อง
เอ้ยนี่มันป่าอะไรเนี่ย หน้าตาสดชื่นจังเลยป่า
ฟาร์มเราไม่มีวัวใช่ไหม
อ๋อ 5.9เลยเหรอ
ใช่ ตรงนั้นประมาณอยู่ตรงประมาณฟาร์ม
แน่ใจจดถูกปะวะทำไมมันไกลจัง
อยู่ประมาณตรงฟาร์มอะ
ถ้าเราหาฟาร์มไม่เจอเราต้องขึ้นที่สูงๆไว้
มองไม่ทันว่ะ เห็นเธอ
ฮึบ
นั่นไง
ฮึบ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 โอ้ปะ
อ้าวเฮ้ย
มิสเตอร์ โอ้
-5.9 เลยเหรอ
ย
-5.9 มันคนละโยกกันเลยเนี่ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยแต่ biome นี้ก็น่าสน
ตรงนี้
หลงทาง
เฮ้ยเดี๋ยวคุ้นๆว่ะตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้สวยจังเลยน่าอยู่มาก
เหมือนเคย น่าอยู่
กูหลงพวกนายอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวทีพีให้ครับ พี่โมหยุดก่อน
เอาเลยเอาเลย
อาหารจะหมดละ
มาแล้วโอ้สุดยอดไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ยังสีเขียวอยู่เลย
เราเป็นหมูซะซินก็อย่างนี้เลยนะ
รู้สึกว่าตรงนี้เอ้ยใช่ใช่ใช่นะตรงนี้เดินไปข้างหน้าก็จะมีหมู่บ้าน NPC มั้ง
ใช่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 
มั้งด้วยครับ
จำได้ว่าจำได้ว่าไบโอมนี้มันตรงข้ามหมู่บ้าน NPC ไงแต่มันมีหลาย
ใช่ มันก็ตรงกันข้ามกับด้านขวาของ
เฮ้ยพระเจ้าโอ้โหต้นไม้โค้งแหมแม่งไมค์ครับนี่สุดยอดจริงๆเลยอ่ะพวกนายหายไปไหน
ชมวิวนิดๆหน่อยๆก็หายซะแล้ว
เดินอยู่
ไอ้ไม่ใช่มุกนะเว้ยเมื่อกี้กูมองต้นเดียวจริงๆอยู่ไหนขึ้นเขาเหรอ
เฮ้ยเนี่ยจำดันตรงนี้ได้
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยล่วง
มีล่วงด้วย
เฮ้ย
เราต้องเดินข้ามป่าตรงนี้ใช่ไหม
ทำมุมมองหน้า อมรินทร์ลอยแถวนั้นแหละ
ไม่เป็นไรกูหาทางกลับเองได้
เดี๋ยวเราจะ TP ให้
เฮียเอ้ยแบบ
เฮ้ยถ้าอยู่
ได้นอนในดินแล้วมั้งเนี่ยคืนนี้ แกะก็ไม่มีให้กูอีก
เดี๋ยวค่อย teleport ไงเฮ้ยนั่นไงการล็อกต้นไม้คู่รักจำได้ไหม
ต้นไม้ ต้นไม้คู่รักโดนตัดไปแล้วนะ
อ้าวเหรอ
นั่นไงโมะมั่วแล้วครับเอาแล
เอ้ยเอ้ย้
ว
เอ้ยเดี๋ยวไม่น่าเชื่อสิ่งที่อมรินทร์สร้างมีประโยชน์
อะไรอ่ะ
กูสร้างอะไรวะ กระบองเพชรเหรอ
ไอ้
เออกับไม่กระบองเพชรนั้นผมสร้าง
กวยเขียวสูงอ่ะ อ้าวเหรอ
แต่ชูกาเคนพี่
ง่ะ
โอ้โห
กวยเขียวมี
อมรินทร์
เอาความดีความชอบเข้ากูก็ไม่ได้เนาะ
ประโยชน์
ถึงแล้ว
เข้า
TP เลยนะ
เอ้ย
เย้
เจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาทำ snowman กันก่อนเนี่ยครับ ทำตรงไหนดีอะ
เฮ้ยทำไว้แถวมันไม่ละลายเหรอแถวนี้มันอากาศร้อน
เออว่ะ
ทำในบ้านดีกว่าในบ้านในบ้านในบ้าน
ในบ้านเนาะ ไว้ปั๊มไง
เดี๋ยว
มันละลายไปด้วยตัว
เดี๋ยว
นี่อย่างสวยเลยเห็นป่ะนี่แม่งกระบองเพชรเรียงกันเลย
มา เดี๋ยวขอครอบด้วยอะไรก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราปลูก pumpkin ด้วยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ผมใช้ขอ
เอา
อ่ะ
เอา pumpkin มาให้เราเอ้ย
ผมใช้อันเดียวพอ
เราเอา pumpkin ไป
เอา
เรามี pumpkin แล้วหนึ่งอัน
โอเค
เดี๋ยว
เฮ้ย
เราทำ snowman เอง
ทำฮิตแมนเหรอ
ฮะให้ผมเอาไปปลูกใช่ไหมงั้นเอา snow ไป
กระล็อกกระล็อก แล้วก็ฝากเอาไอ้นี้ไปปลูกด้วย
ได้เลย oak sapling
อันนี้ด้วยก็ดี
โอ้ยมี dark ด้วย dark
มีดาร์กด้วยเหรอ
พี่โมเป็นคนตัวดำไง
ดาร์ก สัตว์
จริงเหรอ
ไม่จริง ปลูกต้นไม้ก่อน dark oak sapling มันสุดยอดไปเลย
ไอ้เหี้ยแล้วตรงนี้ใครมาขุดวะเนี่ย
แปะไว้แถวเนี้ยเดี๋ยวก็โต
พวกนายไปทำอะไรข้างล่าง
พอใช้ หมดอ่ะ
ได้เลย แปะรอบรอบป้อมปราการ
มีตรงไหนกูทำที่ปั๊มได้มั่ง
ปั๊มอะไรอ่ะ
ข้างนอกได้ไหมข้างนอกได้ไหม
มาไม่ข้างนอกมันเขียวเอามันเผาก่อน
เฮ้ย ข้างล่างอย่างหรูอ่ะแม่งมีไอ้นั่นด้วยมีตู้ปลาด้วยตู้ปลาหมึก
เอ้ย เฮ้ยเราขอทุบเตียงออกก่อนนะ
รู้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปไม่ได้เว้ย
ทุบเตียงข้างล่างเหรอทุบได้
ทุบไปแล้ว
ไม่ได้ไม่สนแล้วมาตรงมาเตียงอะไรนาย
ทุบไปแล้วอ่ะ
นางตุ๊บเลย
ทุบเลย
ไอ้เหี้ยขึ้นยังไงวะ
แล้วอ๋อนี่ไงทำตรงนี้ก็ได้
ขึ้นยังไงวะ นี่เราได้ดอกไม้มาเพิ่มอันหนึ่งแปะ
ใครอะ
อะไรวะ
ใครใคร
ใครอะไรที่ไหน
ใครถาม
ไอ้โมกเงียบอ่ะ โมกเงียบอ่ะ
เออทำไมพี่มองเงียบๆซีเรียสอะพี่
เนาะ
เออซีเรียสทำอะไรอ่ะ
คือมันติดน้ำอ่ะ
ไอ้นี่มันที่วางเตียงไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่
ผมไม่ทุบเลย
ก็เดี๋ยวค่อยวางใหม่
แล้วเตียงจะนอนไหนเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีที่นอนแล้วเนี่ยตายแล้ว
นอนข้างบนแล้ว
ก็เดี๋ยว
นอน
ก็ไปวางตรงบันไดก็ได้
ค่อยวางใหม่ เดี๋ยวนะ
แม่งโคตรเซ็งเลยแม่งวันนี้เล่นอันเทิร์นไหม แม่งตายเฮียแล้วกดเสือกกดออกเซิร์ฟชิบหายของกูไปหมด
ผิดเรื่องเปล่าวะ
โคตรเศร้าเลยเฮียแม่งสาฟาร์มปืนแม่ง นั่งหลีเที่ยงคืนไม่ใช่ละ เฮ้ยข้างบนเมื่อไหร่จะทำเป็นไอ้นั่นน่ะทำไมมันเป็นฟาร์มอยู่ตลอดเลยแล้วก็ไม่เคยเก็บเลย
เก็บไปแล้วจ้ะ
เออถ้าเอาถังน้ำราดมันจะเป็นเหมือนอันนั้นปะ
ก็เป็นดิ
เออก็ดีนะ
อ้าวจมน้ำตาย ทำไม snow มันถึงอ่อนแอ เดี๋ยวการล็อกขอ pumpkin อีกอันหนึ่งจ้า
อ้าวไม่ทันแล้วท่าน
รู้สึกตรงนี้จะไม่ work อ้าวเดี๋ยวรอปลุกใหม่ก็ได้รอปลุกใหม่
อ๋อเออเออใช่ใช่
โอ้อดเห็นสมาชิกใหม่เลยไปละงอน
ไม่เป็นไรหรอก ตอนคืนแล้วก็ไอ้นี่เอา
นี่เอา
โลไม้ไป
แล้วก็หา บนแมว
บนแมว
เฮ้ยจริงดิ แมวแมวอะไร
แมว แมวเร่ง
มาวังแบบว้าว
ข้างในเป็นอะไรกันอ่ะ
มีตั้ง24อันว่ะ
เมื่อไหร่กระบองเพชรจะโตวะเฮ้ย
ต้องรีบเลยเหรอเนี่ย
ยืนเป้ามัน มันจะเพาะกระบองเพชรขายกัน
เพื่อ
ตรงสติไปหมดแล้วกู
เดี๋ยวนะ จะทำตรงไหนดีเอาเป็นข้างนอกแล้วกัน
ทำอะไรอ่ะพี่
เฮ้ยเรามาขี่ม้ากันเปล่า EP เนี้ย
ตลก
โอ้ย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 ใครตบ
ไม่ได้ว่างขนาดนั้น
ก็ขี่ม้าไงเฮ้ยเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งดีกว่าไปหาอ่านได้อ่านอีกอันหนึ่งหลอด
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอจบ part ที่20ก่อนแล้วกันโอเคสำหรับ part ที่
อัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
20ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
จบเลยเหรอ